ข้อนี้นะครับมาดูสินี่โอ้โหน้องเจมส์ครับน้องเจมส์เคยได้ยินคำว่าเก๊ไหมครับ
เก๊เก๊เก๊ ไม่เคยได้ยินนะครับ
ไม่เคยนี่
เก๊ฟันปลอมอะครับ
ฟันเก๊ก็คือฟันปลอมนั่นเองนะครับเก๊เนี่ยที่เรามักจะใช้กันก็คือของปลอมนั่นเองนอกจากคำว่าเก๊นะครับจะแปลว่าปลอมเช่นทองปลอมเราก็เรียกว่าทองเก๊นะครับในภาษาถิ่นบางถิ่น เรามุ่งตรงไปที่แถบภาคตะวันตกนะครับมีคำศัพท์คำหนึ่งนั่นคือคำว่าเก๊ใช้กันในแถบทางทิศตะวันตกของเราคำถามถามว่าคำว่าเก๊ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของทางทิศตะวันตกของภาคตะวันตกเนี่ยนะครับแปลว่าอะไร
ระหว่างแกล้งหรือหลอกครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
ปรึกษากันดังๆได้เลยครับ
หลอกแกล้งหลอกหลอกหรือแกล้ง หลอก เออนะช่างมันหลอก
3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับทีมฮอนฮูกจะตอบว่า
หลอกครับ
หลอกทำไมถึงเลือกหลอกครับ
เพราะอย่างที่ครูทอมบอกไปนะครับคำว่าเก๊ ก็หมายถึงเวลาที่ทองเก๊ก็คือทองปลอม ก็เหมือนกับเราไปหลอกเอาทองปลอมไปขายให้เขาอะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองกอไก่ครับถ้ากอไก่มีสิทธิ์ตอบกอไก่จะตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ2หลอกเหมือนกันทำไมล่ะครับ
ไม่น่าใช่ข้อ1
ข้อนี้นะครับทีมฮอนฮูกตอบมาแล้วว่าเก๊ในภาษาถิ่นของภาคตะวันตกแปลว่าหลอกคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับในภาคตะวันตกบางแถบนะครับเช่นจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีรวมถึงบางจังหวัดอย่างเช่นนครปฐมเนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่าเก๊กันในความหมายที่แปลว่าแกล้งนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่าเกเรนั่นเองครับ